ผมสวัสดีครับ <laughs> คนทางใดน้อนี่ คนจังหวัดใดน้อ โอ้อุดรลำรวยเนาะทางอุดรเนาะ ทางอุดรมีแต่ลำรวย จังไดก็อุดหนุนคนศรีสะเกษเนี่ยเด้อ อันลูกชายว่าบ่มีสัญญาณบ่ครับผม บ่มีสัญญาณจังใดเนาะ บ่มีคลื่นบ่
เขาอันเขามันว่าจังไดล่ะจ้ะ
เขาว่าบ่มีสัญญาณบ่มีคลื่น อยู่ใกล้ทะเลเขาว่าบ่มีคลื่นเนาะ
เนาะ
<laughs> อยู่ใกล้ทะเลคลื่นหลายนะ บ้าคลื่นไปไสเนาะหรือว่าคลื่นลงทะเลเบิดบ่
เป็น
โอ้คือเป็นแบบนั้นเนาะคลื่นนี่ มา
อืม
โอ้ยบาดใดกล่องโอเคอีกเนาะนี่คือให้เม
กองมั้ง
คือให้เมเบิ่งจังซี่เนาะบ่สมฐานะเลยลูกชายเนี่ยโอ้ยบ่ฟิตจิลิงเลยว่า
อัน แม่นจังใดผู้นี้มันอันมาใหม่แม่นจังใดผู้นี้
ได้ เดี๋ยวผมสิเช็คเบิ่งจักบึดหนึ่ง
บอก ค่ะ
ว่ามันเป็นจังไดเบิ่งบ่ได้โดนหรือยัง
เอ้ามันสิบ่ จักเท่าไหร่วะ ลืมเด้
แสดงว่าเบิ่งแต่ YouTube ตัวซั่นน่ะ
จักแล้วเขา
อ่ะเดี๋ยวอันนี้มันสิมีคลิปผมสิลงไว้ใน YouTube เด้อเบิ่งย้อนหลังได้
อ๋อ
สิมีข้อมูลเด้อบาดนี้ บัดนี้ผมสิไปเปิดทีวีเลยอู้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 โอ้มีระบบนี้นำบ่
อัน
อัน
จะเป็นจังได๋คือย่านคือกันล่ะ
เอา
แต่นายเนาะ
ทางก็มาคือกัน
อันเขาอัน
โอ้ ยังมาแต่อันพุดอุดอุ่นบ่
เขามาก็อัน
ใจเนาะ
จังใดค่ะเบิ่งอันจังใด
เดี๋ยวผมสิเช็คให้ก่อน
เพราะว่ากองมัน
เขาว่าจังซั่นกล่องรุ่นเก่าเดี๋ยวผมวัดสัญญาณก่อนว่ามันมาบ่
ค่ะ
จ้ะ
มันสิลงคลื่นมันสิลงทะเลเบิดเลยบ่บ่เหลือให้เมียบ่
เอามาเอาอันนี้ออกมาเบิ่ง
บ่เป็นหยังครับผมเดี๋ยวผมเฮ็ดได้ครับผมสบายมากเลย
กล่องมันกล่องมันมีหลายอัน
สบายมาก
เอออีหอมลงมาเบิ่งดู
เดี๋ยวสัญญาณมาจ้าน้อย
แต่เก่ามันยังบ่แม่นกล่องนี่
จ้าน้อย
อันนี้มันแม่นกล่องอันใด
กล่องรุ่นแรกเลยครับผม
กล่องมันหลายกล่องที่
กล่องรุ่นแรกๆเลยของดาวเทียม
ของบอก
ครับผม
ไม่
นี่แหละมันเอาอันนี้ละไว้ฉันบอกนี่ไว้บ่แม่นอันนี้ดอก
กล่องแรกๆเลย สแกน
กล่องมันหลายกล่องที่ อันเขาว่าอันเบิ่งอยู่แม่นอันนี้บ่อัน
ระบบ KU band เดี๋ยวนะครับผมวัดสัญญาณโอ้สัญญาณเขาก็มา
โอ้
ผมบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายเรื่องกว่านี้ไปเอากล่องมาถ้าเซ็ตโดยดี
เออ อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวโซยี่ห้อทีวีเขาก่อนนะเดี๋ยวลงก่อนจะบึดแล้วความ
ค่ะ
จ้า
บันเทิงเอ๊ะเวลานี่เปิดเพลงเต้นยามไหนเนาะ
ยังเมา
เมื่อคืนมาไป
ยังเมา
บ้านน้องไส้มาเมื่อคืน
โอ้เอาเครื่องนี้ไปนำ
ค่ะ เอาไปนะ
เปิดสนั่นเลยตัวสนั่นอ้าวความสุข
ทั้งเปิดอยู่ในรถทั้งเปิดอยู่ข้างนอก
ไปเป็นกองไม้กันแล้วไหน
ยามเว้นนี่บ่ได้เปิดเต้นกันสองคนบ่
บ่
ไอ้บ่ผิดหยังไงล่ะ เอา ไม่ โอ้มันคือมันจังซี่เนาะมันงึกงักเปิดเพลงใส่ตัว
อ่า เออโอ้ยขักปวดเลย
ระบบ HDMI คือดาวเทียมเขาจะส่งเป็นระบบ HDMI ของรุ่นเก่ามันสิเบิ่งบ่ได้ มันต้องตามยุคตามสมัยของเขา ก็ให้แม่ได้ใช้อันของดีๆนี่แม่นอมจังสมฐานะแน่
เอาก็ว่ามันอันจังซี่นี่แต่กี้ เนี่ย
แม่นบ่นี่เล็กๆก็ตัวนี้
อันนั้น มันมาแต่ไสอันนั้นกล่องนั้นซั่นเด้มันมีหลายยี่ห้อเด้
นี่ อยู่ไสอ่ะ
มันมีหลายกล่อง
อยู่ไสนี่
เอามาเอา กำลังนี่มาเบิ่งกระดูกว่าแม่นอันนี้
คันมันแม่นอันนั้นมันต้องเอาออกมาแล้วแม่
ฮะ
เอาบอกมาส่งมัน
ก็ว่าอยู่แต่ว่าบ่แม่นเราอัน
อืม อืม
เราก็ว่าอันเก่ามันบ่ใช้บ่ได้เนาะ
อื ม คือเอารุ่นนี้มานี่เป็นรุ่นแรกๆเลยเด้รุ่นนี้
หาเบิ่ง ว่า อ๋อ จังว่านั่นน่ะเพราะว่ามันอัน
เอา อันนั้น
จังได
จะกองแล้วทำนี่สะสมไว้
โอ้ยมันพังหมดแล้ว
มัน ก็จังว่าเอาเบิ่งเพิ่น
อันโมเมนพระเด้อพระแห่งเก่าแห่งใดราคาเด้อ
เนาะ
ซุมนี้เก่าแล้วนั่นราคาตกแล้วพังไปเลย
เอ สายก็หลุดออกจากกัน
เออ อ่านั่นคือกันกับอันนี้
เป็นยังไง
นะ
อันนี้คือกันอยู่แต่ว่ามันสิพังแล้วที่ใดบุ
บ่ เออจังว่า
เออเอาสมฐานะเนี่ยมันเบิกไปแล้วมันสะลึกงึกงักงักเนี่ย
เออ
มันบ่คือแล้ว ลูกชายเขาอุตส่าห์โทรให้แม่ได้เบิ่งดีๆก็จัดไปตัว
อืม อ่า
ให้สมฐานะคนทำงานเนาะ
มัน
ชึบ
มื้อใดเนาะว่าเดือนใดเนาะคือเบิ่งบ่ได้ประมาณ3-4
ปึ๊บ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 
เดือนแล้วบ่มันจัง
เป็นจังไงครับผม
อืม
เอ๊ะกันไว้ บนนี้เนาะยังสิกดง่ายเนาะ
อ่า
เพิ่นสิไปเสียบปลั๊กตรงนี้ได้เนาะแม่นบ่
จังว่า
เพิ่นสิใส่เปียกเสียบปลั๊ก
นี่แหละ
อ๋อห้องนี้บ่ ห้องนี้ครับกดของข้างนี้ซั่น จึงบ่เกะกะ
มันอันข้างในมันหยังแต่ที่เขาเอาออกไว้
ชึบ
ดำๆเนี่ยค่ะ
ชึบชึบ
อืม
โอ้ย
ที่ว่างนี่ อืม อ๋อลองสิ
อันการเปิดอีหยัง ไปเบิ่งย้อนหลังนำ YouTube เด้อ
อ๋อจ้ะ
คันบ่เข้าใจอันไหนโอ้ผิดพลาดอันไหนผมถ่ายไว้เดี๋ยวผมสิบ่บังกล้อง สิ
อ๋อ
เปิดให้ส้มทุกซอดลูกชายอยากเบิ่งก็เขาก็เบิ่งได้พร้อมโอ้เขาเปิดไว้จังซี่มีคลิป
อ๋อ เออ ค่ะ
ตั้งแต่ต้นจนจบให้เลยครับผม
อืม
แต่คนหิวหนูก็เลี้ยงหนูขายน้ำเด้อผมเด้อ
<laughs> เลี้ยงหนูนั่นบ่
ไว้มาสร้างว่าแต่โลเท่าใดโลเท่าใดโลเท่าใด
เลี้ยงหนูน้ำ มีโลละ 250อบให้พร้อม
โอ้
บ่
อบพร้อม
อบพร้อมอยากอบคืออันกรอบยันหางอ่ะ
โอ้ยสิ อัน บ่
ครับผม
โอ้ยสิบอกลูกชายมันมักคือสิตายนี่
โอ้ยอุดหนุนคนศรีสะเกษเด้อ
มักมักคัก
อ๋อศรีสะเกษ
อยู่ศรีสะเกษ
อ๋อ
เย่คาเมร
ฮะ
ฟังออกอย่าบอกเขมรโอ้
เออบ่ฮู้เรื่อง
อ๋อ
โหเลย
<laughs> ด่ากันก็บ่ฮู้เรื่องเลย ไม่แต่สิยิ้มให้เฉยนั่นแหละ
การจะฟังอันภาษาเขมรแบบจัดเต็มต้อง
อ่า
เบิ่งในคลิปพาลูกค้าจูนจาน
โอ้ โอ
อื้ ม
ขึ้นหลังคาเลยเซิร์ชติดตั้งแล้วเบิ่งบ่ได้ เซิร์ชลูกค้าขึ้นบนหลังคาเลย
เออ
สอนกันแบบภาษาเขมรแบบจะๆไปเลย
อ๋อ
อืม
โอเคกำลังโหลดอยู่
อืม
สายโทรทัศน์สายไฟ ฮึบฮึบฮึบนะมาทางนี้ มาทางนี้ ปักไฟเลยข้างหลัง
อันนี้ถอดออกแล้วบ่จ้ะ
ถอดออกก็ได้ใส่นะครับ ก็ได้ใส่ อันนี้ผมสิลงไอ้สติกเกอร์ไว้น้ำเด้อลงวันที่มื้อนี้23มื้อมือเนาะเนาะเจเนาะ
ตามเมื่อเพิ่นเลยมื้อนี้
โอเคครับสิลงวันที่23 เดือน5
อืม
67ประกัน1ปี
อืม
ฟรี6เดือน เสียงที่ว่านี่ถูกบันทึกไว้ในคลิปแล้ว
อืม
อันนี้ก็สิเขียนวันที่ 20/5/67 เขียนหมายเลขเครื่องส่งศูนย์เขานำ หมายเลขเครื่องตัวนี้ถูกใส่เมื่อวันที่ ที่เขียนหมายเลขเครื่องไปนำ
อืม อืม
24041มันไม่เลขเบอร์เด้อมันเป็นออกบายบายนี่บ่แม่นเด้อบ่ต้องไปซื้อเด้อ
หวยเล่าหวยเล่าบ่
บ่แม่นบอก
ห่วยเป็นไปทั่วนี่แหล้ว
อันนี้เป็นเลขหมายเลขกล้องเด้อ
เป็นไปทั่วนี่แหล้ว
บ่ได้บ่แม่นเลขหวยเด้อ
อ่า
สาววิว2 HDMI เสียบหรือยัง ปึ๊บปึ๊บ
อ๋อ
ฟึบ กดปุ่มด้านบนสุดขวามือ มีทานวะล่ะ บ่มีทานในเขา มันขึ้นมาที่ HDMI 1ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีทานอีกบ่ รีโมทเพิ่นอยู่ไสนี่
หมด
มีอีกบ่บ่มีผมสิใส่ทานรีโมทเอาบ่เป็นหยังบ่ต้องหาครับผมใส่รีโมทของกล่องดาวเทียมก่อน เดี๋ยวสิมีระบบให้เลือกครับผม ข้อมูลมันเลือกไปที่ HDMI 1มันสิโซ่ แล้วมันนี้ก็สิ กดปุ๊บHDMI 1ปุ๊บ บ่มีสัญญาณ HDMI 1บ่มีสัญญาณ 2เลื่อนมาที่2ดู เลื่อนมาที่2มาที่2แน่ บ่มาบ่มา ปุ๊บ เลื่อนมาที่2บ่มา2ปุ๊บ ไม่มีข้อมูล อันนี้คือ1 1ก็บ่มี2ก็บ่มี เป็นเพราะอีหยังเนาะ1บ่มี2บ่มี ต้องตามหา1บ่มี2บ่มี เป็นเพราะอีหยังเนาะจังบ่มี มาเสียบใหม่มีบ่ เสียบใหม่ก็เงียบ อ่ะ ขอสายสามสีหนึ่งหันจะไปไว้สายนอ ที่ไปกับกองหนึ่งหันนะครับกองหนึ่งหันจะไว้สายนอ
กองบ่หันบ่มีสายสามสี
ไม่บอก
บ่แม่นนั่นกล่องนี่นั่น
เอ๊ะใส่ มันกองนี่ใส่ก่อนโอ้ โอ้โอ้โอ้อยู่นี่ สงสัยว่าช่อง HDMI ของเฮา มันสิเสีย
อ๋อ
ใช่เองเนี่ย ผมสิต่อ AV แล้วบัดนี้ ทุกอย่างทุกขั้นตอนนะผมสิบ่บังที่ให้กล่องบันทึกไว้นำ
อ๋อ
ประเดี๋ยวเวลาลูกชายเขาอยากเบิ่งคลิป
อ๋อ
เพราะอหย่างต่อ AV 1ไอ้ HD 1 HD 2บ่มีภาพ บัดนี้ก็มาต่อทาง AV ต้องไปเลือกให้เขาครับผม กดปุ่มด้านบนสุดขวามือ ปุ๊บ ชึบ กดปุ่มด้านบนสุดขวามือ ปึ๊บ คอมโพเนนต์ ต้องถึง AV ปึ๊บ มา AV ปึ๊บ เลือก AV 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 ก็ยังบ่มีภาพ คือ AV แล้ว ก็ยังบ่มีภาพให้เราเห็น เกิดอะไรขึ้น AV แล้ว สายเขา AV แล้วบ่มีภาพ เอาละบาดนี้ เรื่องง่ายแล้วว่า AV บ่มีภาพ ผมจะลองเปลี่ยนสายก่อน
MD MD 1
AV AV มี AV เดียวครับผม AV แล้วบ่มีภาพ นี่คือเรื่องใหญ่ที่ตามหาแล้วป่านนี้ เอาดูข้างหลังเขียนว่ายังไง ดูข้างหลัง เช็ค audio out อันนี้ HD 1ฝั่งล่างบ่มี AV บ่มีภาพ เดี๋ยวผมไปเอาสายของผม
อันนั้นแม่นหยังคะนั่นอันหัวจุ่มอยู่นั่นคือบ่ได้เสียบนั่น
อ๋อบ่เป็นอย่างครับผม
บ่
ตัวนั้นมันเป็นสายลำโพงของเขา
อ๋อ
ครับบ่มีผลพุ่นลำโพงพุ่น
อ๋อ
อันนี้เสียบเบิดแล้วทีวีไปเบิดแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ผมสิลองสายผม
อืม
เจออุปสรรค
ใส่ใส่ ใส่ กาแฟเฮียแตกเลยป่ะ
เชิญเหตุการณ์ ไม่มี AV ข้างล่าง ข้างล่างบ่มีดอกข้างล่าง มีจุดเดียว ลองเปลี่ยนสายใหม่ มันจะเป็นอย่างไร
อืม
เป็นที่สายครับผม
เออ
สรุปก็คือ
อ่า
HD ของลูกค้าเบิ้งบ่ได้
ค่ะ
HD บ่ได้เฮาต้องเบิ้งทาง
อ๋อ
AV เท่านั้น รีโมทกดบ่ค่อยลืมเลยนะ นี่ HD บ่ได้
อ๋อ
ปึ๊บ ปึ๊บ AV HD ได้ไหมHD ก็ได้นี่นะ
ต้องรอแป๊บนึง
เฮ็ดดีก็ได้ครับผม สรุป ไงเฮ็ดดีก็ได้เฮ็ดดีบ่เสียครับผม
อ๋อ
สายผมมาสองเส้นเพื่อนี่เรื่องของผม เฮ็ดดีก็ได้ครับผม เพิ่มเสียง
เอาอันเบิ่งอันช่องอัน188อยู่ค่ะ
ครับเดี๋ยว
ได้บ่เบิ่งช่อง
188
ค่ะ
จานน้อยมันสิเบิ่งได้บ่ครบเด้อจานน้อยช่องลิเกก็เบิ่งบ่ได้เด้จานน้อยมันบ่คือจานใหญ่
อ๋อ
จานใหญ่สิมีช่องลิเก
ค่ะ
ครับผม188เดี๋ยวลองเบิ่งดูเด้อ ว่าสิรับได้บ่นอ188มันช่องรายการหยังคือผมบ่เคยได้ยิน
อันเรียนไหมคะเรียนภาษาอังกฤษ
เรียน โอ
ของชั้นป.3
้ เจ้าเรียนภาษาอังกฤษนำบ่นี่
ค่ะ
โอ้ยสุดยอด
บ่ได้เรียนจนว่าอันพุ่นน่ะกองเต็มหัวอยู่พุ่นน่ะ
บ่ โอ
อันบ่ได้อันนี้
้คือเจ้าสิไปประเทศไหนครับนี่
เรียน
ฮะ
เรียนไว้สอนเด็กน้อยลูกหลานซื่อนี่ล่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยครับผมระดับประกาศเลยเนี่ยบ่ธรรมดา
ค่ะ บ่อันนี้ สู้
อีหยังเกาะในงานซองหยังเกาะ
ช่อง 188มันสิเป็นของป.3กันของป.4นี่มันสิ 189
188 188เดี๋ยวเบิ่งดู
188
การศึกษาหนาสิมี
ว่ามันสิมีอยู่ในนี้ อ๋อ
มีบ่
อ้าวค่ะ
โอ
มันสิมีแต่ละมื้อวันนั้นวันนี้มันสิมีอังกฤษมีอัน
้ โอ้ยผมเนี่ยอยู่ในวงการนี่
ศิลปะมีอันนี้ค่ะ
เสียงแตก
อันนี้มันอันศิลปะนี่อัน
บ่แล้วสิมีหยังอีกครับผม
พวกอัน มีหลาย
189นี่บ่โอ้มันสิไหลมาเรื่อยๆนี่ช่องการศึกษาโดยเฉพาะ
ค่ะ 189 ก็สิมี เออค่ะ แม่
อ๋อ
188 189
นี่นะ
มีฮอดป.5 ป.6พุ่นล่ะ
บ่โอ้แล้วเจ้าหลักๆจะเบิ่งช่องไหน
ค่ะ ก็มี189แล้วก็188เบิ่งป.4กับป.3 นะป .5 ป .6ก็หาอยู่แต่ว่ามันเขาบ่ได้อันนี้เพราะ
โอ้แปลกๆ โอ้
ค่ะ มันสิอันนี้
โอ้สุดยอดนี่คันภาษาเขมรสุดยอดไปว่าพดจ้องเหรอ พดจ้องกันว่าพดจ้องปุ๊บอ่ะโอ้สุดยอด
เดี๋ยว บ่
เสียง
เออ
ก็
อ๋
ภาษาเขมร
แตกๆจังซั่น
ฮะ
อ
เสียงก็แตกๆแบบนั้น
มัน
ยังว่าอยู่
เป็นน้ำอัน
แตกๆนี่ลำโพง
เออลำโพง
ลำโพงแตกต้องลดลำโพงมา ต้องลดเปิดแห้งไปเลยลำโพง
ค่ะ
ต้องเปิดแห้งบ่ได้
อันนี้สรุปเนี่ยเพิ่นที่เอาเสียงจากขยะจากอันตัวนี้ไปเสียบน้ำขยายนี่ได้
ค่ะค่ะไปเสียบลำโพงอีก
อ่า
เพิ่นสิใช้ระบบนั้นนั่นว่าเด็กน้อยแล้วลูก
ค่ะ เสียบลำโพงอีก พุ่นน่ะลำโพงอันเก่านั่นเพิ่นเอาอันใหม่มาเพิ่นเอาอันเก่าอัน
อืม
ยายก็เลยเอาอันเก่าไปข้างให้มันืสูง
อ ม
ไปข้างไว้แต่มันบ่เสียแต่ว่าลำโพงมันแตกซื่อๆ
อ่ะ อัน ลำโพงมันแตกครับผม
ค่ะมันใส่ได้อยู่เวลาเราเอาผ้าไปยัดไว้ในหูมันก็สิบ่มีเสีย
อืม
ใส่ได้อยู่แต่ว่าเราบ่มัก
ครับผม โอเค
เราเลยเอาไม้มานี่
สรุปตัวนี้ก็คือ
ค่ะต้องเสียบใส่ในลำโพงอีก
ครับผมสรุปก็คือ HDMI บ่เสียเด้อ
จ้า
เวลาเขาสิเลือกก็คือเลือกปุ่ม ด้านบนสุดขวามือ ครับผม
อ๋อ
ก็สรุปหมู่บ้านพฤกษาวิว
ค่ะ
กล่องรุ่นเก่าดูไม่ได้ครับผม
อ๋อ อ๋อ
และละครแสดงว่าบ่เบิงเลยเนาะช่อง3ช่อง7นี่เบิงบ่
บ่สนใจ
โอ้โหสุดยอด
<laughs> บ่สนใจช่องอื่น
โอ้แน่นอนเฮงโอ
แต่มื้อแต่เวลาแต่ละมื้อนี่เบิ่งมีแต่เรียน
้ ครับผมลูกค้าแต่ละวันมีแต่เรียนนะครับผม
ค่ะ บ่อันนี้ อ่า
โอเคจบขบวนการพฤกษาวิวนะ ลูกค้า
โอ้
อุ้ยขออนุญาตอ่านถามอายุเนี่ยเด้อขออภัย
อัน
เจ้านะ
17 68ย่าง้ค่ะ
โอ ยสุดยอดผม50กว่าว่าได้สนใจมองนี่เลย67สนใจภาษาอังกฤษเพื่อสอนลูกหลาน
<laughs> ค่ะ เอ อไว้สอนลูกหลาน
สุดยอดพดจง
ไป ไปเล่นน้ำหมู่น้ำพวกเด็กน้อยลูกหลานเขาก็มาให้สอน
โอ้
เออเด็กน้อยป.3 ป.4 เออเขาบอกว่าอันอีหยังกันเนาะเขาว่าอีหยังกันเนาะ
ย
เขาว่ายายว่าอีหยังกันเนาะ
ครับ
อันพ่อแม่เขานะ
อืม
ว่า อันโอ้ อันสอนลูกสอนหลานแน่
โอ
เอ้
ยลูกหลานข้าจะเล่น
อ อัน
บ่ได้สนใจบัดนี้
<laughs> เออ
บ่ได้สนใจการเรียน
ต้องคุณยายไว้ 67มาสอนให้เขาแม่นถูกต้องแล้วเพราะเฮาบ่ได้สนใจเล่นแล้วเนาะ
มา ค่ะ เอ อ ไป ค่ะไป
เฮาบ่ได้สนใจมันก็ได้อีหลี
เรียนไปกินไปเล่นไปอยากเฮียนเขานะ
อืม โอ้บ่มีเวลาเรียนดอกเด็กน้อยก็สิเรียนเพิ่มเติมก็มาทางนี้เด้อ
<laughs>
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
ก็ยังว่าโอ้ยมืดปันกำตากันพ่ออันนี้บ่ได้เบิ่งแล้วมิดซีรีเลยจักสีอันนี้จังใด้
โอ
เอ้า
โนโนเมน
แบบว่าคันเฮาได้อันนี้แล้วมัน จังไดล่ะมันคันบ่ได้เบิ่งแล้วก็บ่ได้ติดต่อแล้วมันก็เป็นจังไดล่ะ
อื
มันเป็นหงุดหงิดน่ะ
ม บ่
ค่ะมันอยากตอนนะมันอยากต่อ้แต่ละมือเขาก็มีวิชานั้นวิชานี้เนาะชั่วโมงนั้นชั่วโมงนี้เขาสิมา
โอ เขา อืมเขาต้องตามให้ท่านวิชาเขาเรียนเถอะ
ถ้าเฮาต้องตามให้ทันเอ้
โอ
อ
เยี่ยมเลยแบบนี้
คันเฮาตามให้ทันนี่เฮาก็สิรู้ว่าเขาเว้าว่าจังใดว่าจังใดเฮาก็สิรู้เบิดจังซี่นะ
โอ
อ่ะเด็กน้อยมาถามเฮาก็สิรู้หมด
้ ตอบได้เด็กน้อยได้คือกันโอ
อ่า เอ้
ยการศึกษาจำบอกว่าเขาบ่ได้จำกัดอายุ
อ เออ แม่น
เรียนได้ตลอด
ค่ะแม่นอยู่มันอันนี้
โอ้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 
กับลูกหลานมันยังน้อยอยู่เนาะมันก็ต้องถามผู้ใหญ่นะ
อืม แม่นบัดนี้เฮาอยู่ซื่อๆนี่มันต้องเรียนไว้ตอบ
เออ เนี่ยเด็กน้อยอนุบาลขนาดเด็กน้อยอนุบาลภาษาอังกฤษปานป.5 ป.6 พุ่นน่ะ
เจ้าสอนให้เขา
ค่ะ เออก็ยังว่าจนว่าอันครูว่าอัน
ไปเรียนพิเศษมาแต่ทางไหน
ผู้ว่าให้ว่าบ่ให้พ่อแม่อันบ่ให้ผู้ปกครองสอนนั่นนะเอ้าบ่ให้ผู้ปกครองสอนเด็กน้อยมันสอนได้จำมันสิได้หรือของป.5 ป.6 พุ่นน่ะ
เออ
แล้วบัดนี้เขาก็บอกอยู่ในหันบอกว่าให้ผู้ปกครองเนี่ยเป็นผู้สอน
แม่น
ผู้บอกค่ะ เอาเจ้าของเงินสิบ่ให้บอกเลยเด็กน้อยมันเทศได้ที่ของป.5 ป.6 แม่นบ่อนุบาลน่ะแหม่
เออสุดยอด
ป๊าดขนาดอนุบาล
สุดยอด ขออนุญาตเด้อจบอีหยังมานี่
ผู้ยัน
อันก็บ่จบอันนั้นดอกค่ะก็จบม.3สมัยตะกี้ซื่อๆนี่ล่ะ
บ่ เมื่อสอบสามมันสุดยอดแล้วผมสมัยใหม่ผมยังจบแค่ป.6 50กว่ามศ3แต่กี้มันสุดยอดแล้ว
อัน ค่ะตั้งแต่สมัยแต่สพนี่ป.4ได้เป็นครูน่ะ
สุดยอดเลย โอ
แต่สมัยหมวด้ย่าก็เป็นครูคือกันเพราะว่าสมัยตะกี้ครูมศ3เขาสิมี
เจ้าเป็นครูแม่เป็นบ่นี่
ค่ะ
มันก็ได้แหละ โอ้แต่ตะกี้บ่ได้เน้นภาษาอังกฤษได้เนาะ
เป็น
ผู้สมัยก่อน
สมัยก่อนบ่ได้เน้นเนาะมีอยู่บ่ภาษาอังกฤษสมัยตะกี้
วาย
มีคือกัน
สมัยเด็กน้อยมื้อนี้นี่บ่มีหลายนี่ป.6มาบ่มีหลาย
เออแม่นสมัยผมยังบ่ได้เรียนเลยแหม
บ่
ป.6 ผมบ่ได้เรียนเด้อ
สมัยหมวดยายนี่
นี่ สมัยป .6 นี่ใกล้สิจบเทอมสองจึงค่อยมีภาษาอังกฤษ
อืม แม่นบ่
ยายเราก็สอนให้แต่ว่า
อืม
สอนบ่ทันแล้วเพราะว่ามันออกก่อน
ออกก่อนแล้วนะครับมันจะอยู่กันจะเดือดร้อนนะ
จ้ะ อ อก มายายก็มาสอนให้บ่คันพ่อข้าวกับไปเฮ็ดงาน
แม่นไม่ใช่ท่านสมัยตะกี้โอ้บ่แปลกใจดอก
บ่มี ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษนี่มีมา สิจบป.6 แล้วจึงค่อยภาษาอังกฤษจึงค่อยสิมาเริ่มแบบเต็มที่
อื
อันนี้ก็ได้เรียนแค่แป๊บเดียว
ม อื
เรียนภาษาอังกฤษแป๊บเดียวออกมาก็ยายก็มาสอนให้
ม
แต่ว่าสมัยหมวดยายนั่นภาษาอังกฤษนี่บ่รู้จักว่าจักวิชา
บ่มีคือกันบ่ตอนนั้น
มี ออกฟอร์ดเต็มมาอังกฤษโอ้ยเยอะแยะเลยอันนั้นที่ไว้นั่นวันไป
อื ม ครับ
แต่ว่ายายนี่รุ่นแรกเลยรุ่นบุกเบิก
ภาษาอังกฤษน่ะนะ
ที่ได้เรียน
โอ
เพราะว่าโรงเรียนเขากำลังเขาก็ตั้งขึ้น
้
พวกอันหลวงเขาก็
อืม ตั้งภาษาโอ
อนุมัติ เขาก็อนุมัติให้เรียน
้ บัดนี้ก็สนใจเป็นพิเศษตัว
พิเศษตัวในห้องที่หนึ่งค่ะ อังกฤษนะเอกอังกฤษค่ะจนว่าหมู่เดียวกันเขาจนว่าเอ้าว่าเจ้าตัวเป็นผู้อันเอกอังกฤษว่าซั่นว่าหมู่เขาว่าให้เอ้าเจ้าของยังบ่รู้จักเจ้าของอยู่
โอ้ เออ โอ้บ่แปลกใจดอกสอนนิดหน่อยได้ โอ้บ่แปลกใจ
บ่รู้จักว่าเจ้าของ
นี่ก็เรียนได้บ่คันได้พวก
บ่แปลกใจ
อะ
เราก็ได้ออกเพราะว่าป.6 บ่คันได้
อืม
เสื้อผ้าที่นุ่งอ่ะ
มี
อืม
พวกอันอนุกาชาดอีหยังนี่มีแต่อังกฤษเบิดเต็มท้ายเสื้อมักครับ
โอ้บ่แปลกใจดอกเสริมเด็กน้อยได้
ค่ะ มักค่ะ
ยอมรับแล้วอืม
ผู้ยานเด็กน้อยเก่งกว่าเลยบ่อยบ่
เอ เอาได้เหรอสอนแบบนี้ก็สุดยอดแล้ว
เอา
เนี่ยลูกหลานเจ้าของก็สุดยอดเลย
เขาก็บอกว่าให้ผู้ปกครองสอนแม่นบ่ล่ะให้ครูสอนให้ผู้ปกครองสอน เอาเจ้าของก็เข้าใจว่า เอ้าก็บอกว่าให้ผู้ปกครองสอนกันแบบว่าเด็กน้อยมันเฮ็ดบ่ได้เนาะ
ครับ
มันจังได๋สิเฮ็ดได้ล่ะ
หมอหมูบ่ได้ มันต้องผู้ใหญ่สอน
เออ บัดนี้หลานก็เพิ่นเก่งเด้อบัดนี้ อันเขียนพอแต่อันนั้นไว้ให้ มันเขียนไปนำได้แหม พ่อมันจึงว่า เอ้า บักนี้มันก็ไปทางนี้ว่ะ เพิ่นว่า
เอาจังซี่มันสิมีอยู่คำหนึ่งเด้ น้ำหยดหินหินยังกร่อน เด็กน้อยถูกหยอดเข้าไป ถูกหยอดเข้าไป
แม่นแม่นแม่น
สิเหลือหยังอะ
ค่ะ บัดนี้เด็กน้อยก็จังสนใจ
แม่น ยอดใครมื้อนี้ ยอดคำนี้มื้อนี้ ยอดคำนี้ให้เขา
อิหยังก็ว่าไหนก็ภาษาเขมรว่าไหนก็
พดจอง
บ่
สุดยอด
บ่
เดี๋ยวอันคำนี้
สุดยอด
คำนี้อยู่ในคลิปแล้ว เดี๋ยวจะไปเบิ่งย้อนหลังได้ บันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว ปิดจบการสนทนาเท่านี้เด้อ มันสิยาวเกิน สวัสดีครับ
อ๋อ